เปิด หก ลูกดาราดังตอนนี้เหมือนพ่อแม่ในวัยเด็กมาก ดี เอ็น เอ ชัดแบบไม่ต้องซูม จนพูดได้ว่าถอดแบบทั้งหน้าตาและความสามารถจากคุณพ่อคุณแม่มากันเลยล่ะค่ะ คนที่ หก บีมกวี น้องพีน้องธีร์พ่อพ่อของฝาแฝดสุดฮอตที่ชาวเน็ตขุดภาพคุณพ่อกับคุณลูกมาเทียบกันชัดๆ บอกได้เลยว่าเหมือนกันอย่างกับแกะไม่ว่าจะเป็นทรงผมเอ่ยดวงตาเอ่ยราวกับก๊อปปี้วางถ้าไม่บอกคงแยกไม่ออกกันเลยล่ะคะ ซึ่งล่าสุดสองแฝดยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อเป็นศิลปินตามพ่อบีมมาติดๆ ออกสเต็ปสุดมันกับพ่อแม่ชาวเน็ตพากันเอ่ยปากแซวว่าเหมือนได้ดูพ่อบีมเวอร์ชันย่อส่วนกันเลยทีเดียวเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลย คนที่ห้า ชมพู่อารยา สายฟ้า คุณแม่ลูกสามสุดแซ่บที่แม่ชมเคยโพสต์ภาพของเธอเองในวัยเด็กขนาดอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่หลายคนเห็นแล้วก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ชมพู่ในวัยเด็กนั้น เหมือนกันกับน้องสายฟ้ามาก คือถ้าไม่เทียบสีและความเก่าของภาพก็แทบแยกไม่ออกเลยล่ะค่ะ เป็นสำเนาถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแท้และล่าสุดก็ได้มีชมพู่เวอร์ชั่นจิ๋วก็คือลูกสาวอย่างน้องแอบิเกลนั่นเอง ที่มองมุมไหนก็ได้แม่ชมมาเต็มๆ ยิ่งได้เห็นเต้าเกลป้อนข้าวพี่สายฟ้าบอกได้เลยว่าเหมือนได้เห็นชมพู่ในร่างเด็กหญิงเด็กชายกันเลยทีเดียวค่ะ คนที่สี่ชาคริตแย้มนามกับน้องโพถึงกับต้องใช้แว่นส่องกันเลยทีเดียว ภาพชาคริตในวัยละอ่อนเทียบกับภาพน้องโพวัยสองขวบเหมือนเป๊ะทุกตรง
ผมตอนผมเด็กๆลูกผม
ใช่นั่นมันลูกโพ ลูกโพ
ผม
และอีกภาพหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องยิ้มแก้มแตกอีกเช่นกัน กับพ่อชาคริตสมัยวัยรุ่นที่กำลังเท่เลย ซึ่งเป็นภาพมุมเดียวกับน้องโพในปัจจุบันนอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้วทรงผมยังทรงเดียวกันเป๊ะอีกต่างหาก งานนี้บอกได้เลยว่าเป็นต่อเวอร์ชั่นในอนาคตนี้จองตัวน้องโพมารับบทแทนคุณพ่อได้เลยล่ะค่ะ แต่จะคาลมคมคายเหมือนคุณพ่อไหมนั้นก็ต้องรอรุ้นกัน คนที่สามหมอโอ๊คน้องอารัน ที่ยิ่งโตก็ยิ่งเหมือนคุณพ่อไม่มีผิดงานนี้คุณพ่อโอ๊คถึงกับลงรูปย้อนวัยของตนเองพร้อมแคปชั่น ไปเจอภาพตอนอายุเท่าลูกๆตอนนี้ ถ้าลูกเจอเราตอนนี้จะเป็นเพื่อนซี้กันไหมนะแฟนคลับถึงคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนน้องอลันมากเป็นน้องอารันอย่างชัดเจน ล่าสุดน้องอลันก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วบอกเลยว่าหล่อได้พ่อโอ๊คสุดๆ แถมอลันยังมีนิสัยที่โตเกินกว่าเด็กทั่วไป ฉลาดพูดฉลาดทำมีความสามารถตั้งแต่เด็กฉายแววความเก่งตามรอยฉายแววความเก่งตามพ่อโอ๊คมาเลยล่ะค่ะ คนที่สองโจ๊กโซคูลน้องยี่หวา ซึ่งโจ๊กก็เคยโพสต์ภาพสมัยวัยเด็กของตัวเองเทียบกับภาพของน้องยี่หวาชาวเน็ตถึงกับต้องขยี้ตากันเลยทีเดียวเพราะสองพ่อลูกหน้าตาเหมือนกันราวกับฝาแฝดแถมสายตาและ inner การถ่ายรูปของสองพ่อลูกก็ทำได้เหมือนกันสุดๆ งานนี้ไม่ต้องสืบว่าลูกใครให้เสียเวลา และนับวันยี่ห้อน้องยี่หวาก็ฉายแววศิลปินตามรอยคุณพ่อโจ๊กมาอีกด้วย ไปร้องเพลงในรายการร้องข้ามกำแพงทำเอาโจ๊กอึ้งไปเลยทีเดียวเพราะลูกสาวเสียงดีจนพ่อไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะค่ะ คนที่หนึ่งเจเจตลินและสามเจ้าที่เจเคยโพสต์ภาพเปรียบเทียบสมัยวัยละอ่อนมาเทียบกับเจ้านายในตอนปัจจุบัน งานนี้ชาวเน็ตจำนวนมากต่างรีบมาคอมเมนต์บอกแยกไม่ออกจริงๆ เพราะเหมือนกันทุกมุม ซึ่งงานนี้ไม่ใช่แค่เจกับเจ้านาย แต่เรียกได้ว่าลูกๆบ้านนี้เขาหล่อได้พ่อแม่สุดๆ จนแฟนๆจัดให้ครอบครัวนี้หน้าตาดีกันยกบ้านเป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ